ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี ช่างศักดิ์ ชาแนล นะครับคลิปนี้ ช่างศักดิ์จะพาท่านผู้ชมมาดูรถรอทำสีนะครับ ที่ช่างศักดิ์ เคาะเรียบร้อยแล้วนะครับก็ตอนนี้ก็รอ ช่างสีลงมือทำนะครับ เห็น HONDA CIVIC นะครับก็ ชนหนักพอสมควรนะครับคันนี้ ชนหนักพอสมควร การทำสีก็ จะมี ประตูฝั่งนี้นะครับประตูหน้าซ้ายขวาแล้วก็บังโคลนหน้าซ้ายขวา ฝากระโปรงหน้ากันชนหน้า นะครับ ฝากระโปรงหน้ากันชนหน้า ตอนนี้ก็ ลองของเรียบร้อยนะครับแต่งร่อง แต่งร่องฝากระโปรงนะครับ ฝากระโปรงกับบังโคลนเรียบร้อย นะครับท่านผู้ชม ไฟหน้านี้เปลี่ยนใหม่สองข้างนะครับหน้ากระจัง ตอนนี้ก็ลองเข้าที่แล้วก็เหลือแค่ช่างสีเขา ลงมือ โป๊เก็บรายละเอียดอีก หนึ่งขั้นตอนนะครับนี่ประตูฝั่งนี้ก็ทำสีนะครับ ก็โดนชน มีเปลี่ยนคานนะครับผมจะเปิดให้ท่านผู้ชมดูนะครับ มีเปลี่ยน ขาฝากระโปรงนะครับซ้ายขวาแล้วก็คาน แผงหน้าเขาเรียกแผงหน้า แผงหน้านี้ผมไม่ได้เปลี่ยนหมดนะครับก็ดึงออกมาแล้วก็เปลี่ยนเฉพาะคานตัวบน เปลี่ยนคานตัวบนแล้วก็คานใต้หม้อน้ำตัวล่างนะครับแล้วก็ คานใต้หม้อน้ำตัวล่างต่อเอานะครับแล้วก็ ฝั่งฝั่งขวานี่คือความเสียหายมันไม่เยอะก็เอาไว้เดิมๆนะครับนี่ เอาไว้ให้เดิมๆฝั่งนี้ก็ เอาไว้เดิมนะครับแต่มีรอยเคาะตรงนี้นะครับนี่ ตัวบนนี่ผมจะเน้นไว้เดิมนะครับคือตัวไหนที่มันพอดึงได้ก็ ดึงนะครับรถจะได้ไม่ช้ำนะครับนี่คัสซีฝั่งนี้ นะครับโดนคัสซีฝั่งนี้ โดนคัสซีฝั่งนี้ก็รอ ช่างสีดูอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการรื้อ อุปกรณ์ออกนะครับ ก็รถคันนี้ รถคันนี้ทำ ทำเฉพาะส่วนหัวนะครับตั้งแต่ไล่จากประตูมาด้านหน้า ครับจากประตูมาด้านหน้าตอนแรกว่าจะยกเครื่องออกนะครับท่านผู้ชมทีนี้ก็ไม่ได้ยกนะครับเพราะว่า มันพอทำพอดึงได้อยู่นะครับผมลองลองดึงเอานะครับก็พอใช้ได้นะครับพอได้คัสซีมันออกมาอยู่นะครับแล้วก็ไฟเป่านิดนึง นะครับท่านผู้ชม ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ ฝากท่านผู้ชม กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้แจ้งเตือนคลิปวิดีโอดีๆ เวลาช่างศักดิ์อัปโหลดคลิป นะครับท่านผู้ชมก็จะ ได้รับชมคลิปวิดีโอดีๆนะครับสำหรับงาน ซ่อมสีและตัวถังรถยนต์ นะครับสำหรับงานซ่อมสีและตัวถังรถยนต์ รอติดตามผลงานคันนี้ได้เลยนะครับว่า ทำออกมาแล้ว ก็ จะรอเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมรอสวยงามเหมือนเดิม รอสวยงามเหมือนเดิม ก็ฝาก อีกครั้งหนึ่งนะครับฝากท่านผู้ชม กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอดีๆ ให้กับท่านผู้ชม ได้ ชมกันนะครับสำหรับคนที่ ชื่นชอบในงานซ่อมสีและตัวถังรถยนต์ นี่หม้อนงหม้อน้ำพวกนี้เสียหายหมดเลยนะครับหม้อน้ำแผงแอร์นะครับตรงนี้ หม้อน้ำแผงแอร์โครงพัดลม อะไรโครงกันชนหน้าที่มันอยู่ส่วนนี้ก็เสียหายหมดนะครับเบื้องต้นผมไม่ได้ถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนะครับ รถคันนี้เบื้องต้นไม่ได้ถ่ายให้ท่านผู้ชมดู เพราะว่า ยัง ยังไงเรื่องโทรโทรศัพท์นะครับโทรศัพท์ยังไม่พร้อมนะครับก็เลยทิ้งช่วงไปนานนะครับช่วงนี้ก็เริ่มอัปโหลดคลิปให้กับท่านผู้ชมได้ดูกันสุดท้ายนี้นะครับช่างศักดิ์ก็ ขอ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ